มุกเข้ม
โอเค เข้มกล้องพี่นะหนึ่งสองสามอีกที mini heart หน่อยเข้มโอเคหนึ่งสองขอสายตาครับขอบคุณครับ
ใส่ขาเลยพรุ่งนี้อย่าลืมไปงานบวงสรวงช่องเจ็ดนะเว้ย
พรุ่งนี้ไงป๋าไปปะ
เอองานบวงสรวงใกล้บ้านกู
เรายังไม่บวงเลยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะ เอาเราเริ่มสั่งไหมครับหรือยังไงเอ่ยครับ สั่งเลยเนาะ
เดี๋ยวนะครับ ตกลงตกลงกันยังเนี่ย
โอเค
ได้ยินไหม
เอาเลยไหมคะ
แดนถามนี่สัมภาษณ์สามครั้งแล้วตกลงยัง
อยู่ใช่ไหม เข้มจะ
อ่า
ลองพูดไหม
ครับ
หนึ่งสองสาม
ครับผม test ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเสียงครับเสียง
ต้องคุยดังหน่อยนะคะ
อีกนิดนึง
ฮะ
ต้องเสียงดังนิดนึง
ดังอีกครับผม
บอกหนูดีกว่า หนูเนี่ยน่าจะเบา
โอเคเอาเลยนะ
อ่ะ
โอเคค่ะ
วันนี้เขาคู่กันมาไลฟ์สดค่ะ
ครับผมก็มาร่วมทำโชว์ให้กับ Lazada นะครับผมแล้วก็มีสองโชว์ด้วยกันนะครับผมทั้งเพลงคู่แล้วก็โชว์รวม
รวมกับพี่เวียค่ะ อีกโชว์หนึ่งเป็นโชว์น่ารักน่ารักรวมกับศิลปินทุกๆคนค่ะ
วันนี้ก็ถือว่ามันดีนะครับสิบเอ็ด สิบเอ็ด
ใช่
ลดลดเยอะมากลดทุกอย่าง
ลดกระหน่ำเราต้องช็อปแล้ว
ใช่แล้วต้องช็อปกันครับ
ได้ลองเพลงแบบคู่ของคู่กันเป็นไงบ้าง
ดีครับน่ารักดีคือก็ถ้าเกิดเพลงคู่มันก็จะได้แบบ feel แบบโรแมนติกหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดเป็นเพลงรวมก็จะสนุกสนานน่ารักอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ซ้อมมานานยังคะ
ซ้อมน้อยมาก
เมื่อวานวันเดียวประมาณสองชั่วโมง
ครับ
สองสองชั่วโมง
ประมาณสองชั่วโมงได้ครับ
อืม
วันนี้เดือนสิบเอ็ดโดนอะไรไปบ้างคะเรา
ตอนนี้ดูไว้หลายอย่างค่ะตู้เย็นรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ตู้เย็นเลยเหรอ
ตู้เย็นเลยเหรอ
ตู้เย็น
อยากได้ตู้เย็นใหญ่
สายช็อปกันไหมคะสองคนใครช็อปหนักกว่ากัน
ๆน่าจะมุกนะคะ
ครับยังบ้างครับบ้างถ้าเกิดมีของที่เราอยากได้อะไรเงี้ย
ช็อปช็อปออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อะไรนะ
ช็อปออนไลน์
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะหนูถ้าตัวมุกเป็นคนช็อปออนไลน์ตลอดไม่ไม่ค่อยแบบไปซื้อเองเท่าไหร่ก็จะแบบสั่งออนไลน์เป็นหลัก
สั่งนะคะยังยังเหลืออยู่ยังเหลือเวลาสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดใครยังไม่ได้ช้อปปิ้งให้รีบช็อปเนาะ
ลาซาด้า
รีบเลยครับ เพราะของลดแบบนี้เนี่ยมันมันมี
น้อยอ่ะนานๆ
น้อยวันเนี่ย
สิบเอ็ดสิบเอ็ดแล้วคือยิ่งเดือนนี้วันนี้อ่ะลดเยอะมาก
เยอะใช่
ถ้าพลาดนี่ก็คือแบบเสียดายมากๆค่ะอยากให้อยากเชิญชวนทุกคนมาช็อปกันเยอะๆค่ะ
อืม
อ่ะช่วงนี้เหมือนเราควงกันรับทรัพย์ถี่หน่อยนะคะ
รับทรัพย์เออ
ครับดีครับจ้างได้อีกเรื่อยๆครับผม
ก็
เออ
ก็
ให้เรามาเจอกันเรื่อย
ก็ดีค่ะมีมีโอกาสที่ดีก็แบบมีหลายๆคนก็ให้เราไปออกงานด้วยกันค่ะก็
แสดงว่า
ที่จริงงานคู่มันมีติดติดต่ออะไรมาค่อนข้างเยอะไหมเข้มมุก
ตอนนี้
มีมาเรื่อยๆค่ะ
ๆเรื่อยๆครับส่วนใหญ่จะเข้ามาเรื่อยๆเลย
แต่บางทีมันก็ชนด้วยเวล
อืมตารางงาน
ยาว
า
คู่กันยาวถึง ปีหน้าเลยไหมคะ
ยังนะคะมันก็ค่อยๆค่อยๆมาทีละอันทีละอันถ้าแบบเวลามันตรงกันได้อย่างเงี้ยมันก็มันก็โอเคค่ะ
ครับ ได้ไปด้วยกัน
อื
ใช่
ครับแต่ก็จะมีละครจะเปิดกล้องแล้วครับ
ม
ใช่
แล้วก็ได้เจอกันเรื่อยๆได้เจอกันทุกวันเลยครับ
อืม ดีไหมคะเจอกันทุกวัน
เป็นไงบ้างคะ
ดีครับ
ดี ก็ดีค่ะ
เออ
เอาพอมาเล่นคู่กันอีกเป็นยังไงบ้างคะพอรู้ว่าจะได้มาเจอ
โชคดีครับเราเรา ไม่ต้องแบบละลายพฤติกรรมอะไรกันเยอะเพราะว่าเราเราผ่านเราอยู่ด้วยกันมาเป็นปีแล้วอะในในละครโซเวลีอะไรเงี้ยแล้วก็มาเปิดเรื่องใหม่เราได้เจอกันมันก็ค่อนข้างที่จะเข้าทางเข้าเข้าใจทางของกันและกันมากขึ้นครับ
อืม
ใช่ค่ะ
เออล่าสุดก็เพิ่งปล่อยภาพ fitting ไปเนาะ
เออ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซค่ะ
แฟนๆก็กรี๊ดกร๊าดตั้งแต่เห็นภาพเลย
เออนี่ครับ
ใช่ character นี้แฟนๆน่าจะชอบค่ะเป็นแบบ comedy เป็นแบบ
ครับ ไม่เครียดไม่เครียด
ไม่เครียดใช่ค่ะ
อืม
เรื่องราวมันจะเป็นยังไงบ้าง
มันเปลี่ยนเอออะไรจากเดิมไหม character ของของเราครับ
มันมันสนุกสนานมากขึ้นมันก็จะฉีกจากที่เราเคยเล่นมาไม่ว่าจะเป็นบู๊เป็นเป็นดราม่าโรแมนติกอันนี้ก็จะเป็นแบบ comedy โรแมนติก
comedy
ใช่ครับก็จะมีจังหวะแบบโบ๊ะบ๊ะหน่อยแล้วก็อยู่โซนโซนบ้านตัวเองโซนภาคอีสานอะไรเงี้ยครับ
เออของมุกเรายังไง
ของมุกก็เป็นแนวสะใภ้ไฮโซค่ะเราก็เป็น
อะไรจากโซ่เวรีไหมครับ
ครับ
เป็นเหมือนหญิงจากเมืองกรุงมาแบบหนีแม่ไปต่างจังหวัดแล้วก็ไปเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบทะเลาะกันเห็นหน้ากันแบบเหม็นหน้าตั้งแต่ครั้งแรกที่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ความความ
อ่ะอย่างตอนนี้แบบมีทั้งงานละครงานอีเวนต์งานคู่รับทรัพย์กันเยอะหลายคนบอกว่าเอ๊ะเราไปแบบมูอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
จริงๆก็เราก็ทำบุญกันนะคะเป็นแบบ
ครับส่วนใหญ่จะเป็นเน้นไปเรื่องแบบทำบุญ
ใช่
อืม
ทริปทำบุญ
แต่ทำบุญในวัดที่ดังๆอะไรเงี้ย
เออก็คือก็คือ
ตามแบบว่าตามที่เขา
เออตามที่
ครับ
ฮิตกัน
เขาบอกว่าเออนี้ดี
ครับ ใช่เราเราก็ลองไปดูครับลองไปดูลองไปทำดูเราก็ศรัทธาสิ่งพวกนี้นะครับ
เสริมอะไรเข้าไป
อืมใช่
ก็คือชวนกันไปแพ็คคู่อย่างเงี้ย
ถ้าเกิดมีเวลา
แพ็คกลุ่มเลยอะ
ถ้าเกิดมีเวลาที่มันตรงกันอะไรเงี้ยก็จะชวนกันเป็นกรุ๊ปเป็นแก๊งเป็นก๊วนไปอย่างเงี้ยครับ
อืม แสดงว่าเรามาทางสายมูเหมือนเชื่อเหมือนกันว่าเออขอแล้วมันจะส่งเสริมเรื่องงานเรื่อง
จริงๆเราก็ตัวมุกมุกก็ไปไหว้เป็นเหมือนสิริมงคลให้กับตัวเองค่ะมุกก็แบบขอพรเฉยๆจะมุกไม่ค่อยได้บนอะไรเท่าไหร่ใช่ขอพร
นอกจากเรื่องงานขอเรื่องอะไรอีกไหมคะ
เออเน้นขออะไรไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นงานครับเป็นงานมันยังอยู่ในวัยที่กำลังทำงานกันอยู่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นทำงานครับ
เออ
อื
ของานคู่กันต่อไป
ครับจะดีมากๆครับ
อะไรคู่กันเนี่ย
ครับใช่ครับ
อย่างเขาแค่ขอแต่อย่างอย่างเข้มเราไปหนักขนาดไหนเราบน
ไม่ไม่ค่อยบนครับ เราก็จะไปหาที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเราเอง มันได้ทำบุญมันก็เหมือนได้ได้เกลาจิตใจเราไปด้วย ได้ไปสถานที่แต่ละสถานที่ที่เราไปทำบุญมันก็ค่อนข้างที่จะสวยด้วย แล้วก็จะมีของขึ้นชื่อตามจังหวัดต่างๆ เราก็ไปหาช็อปของกินของใช้อะไรเงี้ยครับที่เป็นของขึ้นชื่อในจังหวัดนั้นๆที่เราไปครับ
มีอย่างอื่นไหมคะเช่นแบบไปทำบุญบางคนมาสายนี้แล้วอาจจะพกแบบของขลัง
ขลังติดตัว
มาสายของขลัง
ส่วนใหญ่
ต้องพี่ผู้จัดการแล้ว
ส่วนใหญ่
วันนี้มีเต็มกระเป๋าเลยค่ะ
ครับได้มาโดยบังเอิญครับ
อืม
มันมันก็เขาก็เลือกเราอะของพวกนี้ครับก็ก็ได้มาโดยบังเอิญหลวงพ่อให้บ้างหลวงพี่ให้บ้าง ทุกที่ที่เราไปทำก็ก็จะมีทุกคนให้มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้บูชา แต่แต่ก็ได้รับมาโดยบังเอิญจะเป็นของที่ดีๆทั้งนั้นครับ
เชื่อไหมว่าแบบเออมันจะมีส่วนให้เราแบบว่าโด่งดังอย่างทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นมากกว่า ให้เรา มันมันคือที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเรา ถ้าเกิดว่ามีมันก็ถ้าเกิดในเรื่องดูแลในเรื่องของเอ่อแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรเงี้ยเราก็จะสบายใจในการขับขับขี่หรือว่าไปทำงานต่างๆอะไรเงี้ยถ้าเกิด
เร็วๆนี้มีชวนกันไปไหนอีกไหมคะ
เขาเขาอยากไปถ้ำนาคาอยากไปบ้านผมเดี๋ยวจะชวน
อยากไปถ้ำหรืออยากไปบ้าน
อยากไปถ้ำครับ
มันใกล้กันมันใกล้กันก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเราจะอาสาเป็นไกด์ให้
จะพาเขาไปบ้านเลย
เออใช่ไหนๆก็ไปแบบ
เออแนะนำอะไรอย่างเงี้ย
คุณตาอยากไปไหม
เออ
นะ
ไปหาตาย
ไปได้ ถ้าว่างก็ไปได้ค่ะ
เออ
ต้องถามความสมัครใจเขาก่อน
ถ้า
แต่มันแต่มันอยู่ใกล้แล้วคุณตาถ้าเกิดว่าเรามีแก๊งหรือว่าอะไรไปทำบุญที่บ้านก็จะทำกับพงกับข้าวไว้รออะไรเงี้ยอาหารที่ขึ้นชื่อที่บ้านอย่างเงี้ย
เตรียมแผนว่าจะพาเขาไปเที่ยวไหนบ้างไหมคะ
จริง ๆ ที่บ้านผมมาสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก ทั้งน้ำตก ทั้งถ้ำทั้งสถานที่ท่องเที่ยวมีเยอะมาก เยอะมากจริงๆก็อยากจะพาไป ถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเราก็อยากพาไปให้ครบเลย
จะจะแบบพาไปแบบเปิดตัวเปิดตัวอะไรอย่างนี้ไหม
อุ้ยใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆไม่ไม่ขนาด
เออ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แบบว่าทางบ้านเข้มมีแบบว่าเอ้ยอยากเจอนางเอกในจอของหลานของลูกอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
จริง ๆ ได้มาเจอแล้วครับ เจอที่กองอะไรเงี้ยคุณตาคุณยายมาจากต่างจังหวัดก็จะมาหาที่กองอย่างเราไปถ่ายที่โคราชอย่างเงี้ยเราก็จะได้เจอกัน
บอกว่าไงคะ
ว่าไง
สวยในจอ
ทำไมทำไมตัวเล็กจัง
<laughs>
เออตัวเล็กน่ารักน่ารักไม่เตี้ยเนี่ยแต่แค่แบบเป็นผู้หญิงดูแบบน่ารักอะ
ที่เจอคือคุณยายเหรอคะ
อะไรนะ
ที่เจอคือคุณตาคุณยาย
คุณตาคุณยายครับตาคุณยายนานๆทีจะขึ้นมาพักผ่อนอะไรเงี้ย
มีเชียร์ไหมคะอยากไปอยากให้เป็นหลานสะใภ้อะไรเงี้ย
เขา
โอ้โหเชียร์ไกลเลย
อยากให้ทำงานช่วยกันทำงานครับทำงานไปก่อน
ใช่ ทำงาน
มีถามแบบฝากให้ดูแล
ค่ะเจอเขาเก่งไหมเจอ
เกรงไหมเจอเจอเข้มหรือว่าเจอ
เจอย่า
เจอญาติ
ปู่ย่า
อ๋อ เจอที่กองค่ะ ตอนนั้นเหมือนเขาแวบแวบมาหาเข้มก็มีโอกาสได้ไหว้ไหว้นิดหน่อยค่ะ
เอาเสบียงมาส่งครับ
ใช่ ตอนนั้นก็ถ่ายถ่ายเลยไม่ได้แบบมีโอกาสได้คุยกันเท่าไหร่
พี่เข้มแนะนำน้องว่าไง
ครับ นี่นางเอกของผมครับ
อ๋อ
บอกนี่นางเอกของผม
โอเค
โอเคนะโอเค
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตค่ะ
ประเด็น รู้สึกแล้ว